อ่ะท่านผู้ชมครับคุณเอกราชอย่าเพิ่งไป มีคลิปที่น่ารักเอามาให้ดูอ๋อก่อนจะไปดูคลิปอันนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เอาที่ประเทศไทยก่อนไหม
ค่ะ
คือสุนัขเนี่ยปกติมันไม่เคยกัด เลี้ยงยังไงก็ไม่เคยกัดเป็นสุนัขพันทางอยู่ที่พุทธบูชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ปรากฏว่าเกิดไปกัดชายคนหนึ่งอายุ55ปี ถึงขนาดที่ต้องใช้คำว่ายังไงน้องไบรท์
คือปากอะแหว่งเลยนะคะนี่ค่ะคนที่โดนกัดคือคุณติ๊กวรนันท์ค่ะบอกนอนอยู่เฉยๆอยู่ดีๆหมาที่เลี้ยงเอาไว้เหมือนลูกชื่อเจ้าตูบนามสกุลสาบุตรก็คือนามสกุลเดียวกันกับเจ้าของบ้านเลยเพราะคนที่โดนกัดเนี่ยคือคุณวรนันท์จันเพ็ญนะคะแต่ว่าเจ้าของหมาเนี่ยคือคุณบำเพ็ญสาบุตรเจ้าตูบสาบุตรมันกัดเข้าไปที่ปากของคุณติ๊กวรนันท์ค่ะ ซึ่ง
โอ้
เลือดเนี่ยสาดเลยและเห็นว่าปากเนี่ยแหว่งเลยนะคะตัวภรรยาของคุณติ๊กก็คือคุณบำเพ็ญสาบุตรเนี่ยบอกว่าเลี้ยงกันมา12ปีแล้วทุกวันนี้เจ้าตูบสาบุตรมันอายุ12ขวบ
อุ๊ยก็อายุเยอะ
เลี้ยงมาเหมือนลูกเลยค่ะไปต่างจังหวัดเนี่ยปกติก็ดูแลกันให้นะคะตัวสามีก็เป็นคนดูแลให้แต่ปรากฏอยู่ดีๆเนี่ยวันเกิดเหตุคุณติ๊กบอกนอนอยู่เฉยๆหมามันก็มากัด
แต่ถ้าไปถามภรรยาคาดว่าเมา
เมาแล้วทีนี้
แล้วไปด่ามัน
ใช่หรือไม่ก็ไปแหย่เล่นกันนะคะมันก็เลยงับเข้าให้นะคะ
แล้วหมาตัวนี้ชื่ออะไร
ตูบ
ชื่อตูบ
นามสกุลสาบุตร
ตูบ ตูบมีนามสกุลด้วย
นามสกุลด้วย
นามสกุลสาบุตรด้วย
สาบุตร
อายุ12 ปี
เลี้ยงเหมือนลูกเลยอ่ะเลี้ยงเหมือนลูกเลี้ยงมา
เลย ดูแลประคบประหงมอย่างดี
ประคบประหงมอย่างดีเลยอยู่ด้วยกันมาประมาณ 2-3 ปีแล้วกติกะตอนนี้ไปต่างจังหวัดเขาก็ดูแลให้
โอ้
วันนี้เขาเมา
อ๋อวันนี้ติ๊กเมา
โอ้
แล้วติ๊กก็เลยไปด่าตูบแล้ว
ไปด่าเขาแล้วเขาโมโห
อ๋อไปด่าเขาแล้วตูบก็เลยโมโห
นี่ค่ะ
นี่
ตูบก็เลยกัดติ๊กนะคะ
แต่ติ๊กยืนยันว่านอนอยู่เฉยๆไม่ได้ด่า
ค่ะ
น้องไบรท์ เฮ้ยลำดวน คือ
วันหนึ่งพี่ยศจะโดนกัดหรือเปล่า
แล้วอยู่กันตามลำพังด้วยนะ
ค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ถ้าพี่โดนกัดนี่พี่จะนอนพะงาบพะงาบรอนั่นนะ น่ากลัวจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไงปกติมันไม่เคยกัดเลยนะ
ค่ะ ใช่แต่นี่คุณบำเพ็ญสาบุตรอะค่ะฝ่ายภรรยายืนยันว่ายังไงก็รักแล้วก็จะเลี้ยงเจ้าตูบต่อไปถึงแม้ว่าจะกัดเข้าไปที่ปากของสามีเธอก็ตาม
แล้วนี่เลือดสาดเลยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวที่ยืนดูอยู่นั้นก็คือ
ฮะ
ชื่ออะไรนะติ๊กหรือตู่ นะหมานี่คือ <laughs> ติ๊กหรือตู่
หมาชื่อตูบค่ะ
หมาชื่อตูบ
อ๋อตู่
ตูบแต่มีนามสกุลด้วยตูบสาบุตร
เมื่อกี้นี่ตู่ใช่ไหมที่ยืนดูอยู่นั้น เออ
นี่
ค่ะ
โอ้ย
จะไปทิ้งยังไงมีนามสกุลอย่างนั้นน่ะ อุ้ยแต่
นี่ลูกชายของบ้านนี้บอกว่าแม่รักตูบสาบุตรมากกว่าลูกอีก
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ลูกชายบอกนะคะลูกชายของบ้าน
แต่ว่าน่ากลัวนะน่ากลัวอย่าประมาทนะฮะการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะฮะอย่าประมาทจริงๆอันนี้น่ากลัวขอให้หายไวๆครับ
ใช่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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไวๆครับ
แล้วต้องไปหาทางแก้กันต่อ
อันนี้ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้อด้วยนะ
ใช่